ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova ครับวันนี้ฮะ Last Day on Earth ครับผมก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างผิดคาดไปจากเดิมนะฮะอ่ะก็ว่าด้วยเรื่องของระบบการอัปเดตในรอบนี้เลยว่าอัพอะไรเข้ามาบ้างนะครับชาดาม นี่คือสิ่งที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับสำหรับชาว iOS เท่านั้นนะครับซึ่งของชาว iOS เนี่ย จี เอ็ม เขาบอกว่า ก็เป็นการอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าจุดแปด อยู่ยังไม่ขึ้นจุดเก้าเหมือนชาว Android นะครับ ยังเป็น หนึ่งจุดห้าจุดแปด อยู่ แล้วก็เพิ่มฟังก์ชันนี้เข้ามาครับ อันนี้รูปเอามาจากของ เจม นะฮะ ก็เป็นฟังก์ชันของการ live stream หรือการอัดวิดีโอเก็บไว้ในเครื่องนะครับ แล้วค่อยจะเอาไปอัปโหลดทีหลังอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถที่จะเข้าสู่ระบบนี้ได้ผ่านทาง Setting นะครับ จะมีปุ่ม Record อยู่นะครับ เนี่ยแหละที่เขาเพิ่มเข้ามาใน หนึ่งจุดห้าจุดแปด นะครับ แล้วเขาก็ยังมีอีกนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ เขาได้โพสต์ก่อนหน้าอันรูปเมื่อกี้ว่าเขากำลังพัฒนา เสื้อเกราะเพิ่มขึ้นจากเดิมอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราเห็นเราก็จะเห็นว่าปกติชุดเกราะที่เราใส่ได้มีแค่สี่ชุดนะ ก็คือชุดแรกนะครับ แล้วก็ชุดที่สอง แล้วก็ชุด ทหารใช่ชุดสองไม่รู้เรียกชุดอะไร แล้วก็ชุดทหารนะครับ เป็นชุดที่สามใช่ป่ะ แล้วชุดสวาทก็คือจะเป็นชุดที่สี่ที่เราสามารถใส่ได้แต่เราดูภาพนี้เราจะเห็นว่าในแต่ละชุดนะครับ ชุดหนึ่ง ชุดสอง แล้วก็ชุดทหารเนี่ยมีการอัปเกรดด้วยนะครับ เหมือนกับติดเกราะติดอะไรเพิ่มเติมเข้าไปนะ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าเร็วๆนี้นะครับ จะมีการอัปเดตเรื่องของเกราะเพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนเรื่องแผนที่หิมะกับชุดชาวชุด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 กันหนาวอ่ะ ก็ได้แชร์ไว้ในแฟนเพจของผมไปตั้งนานแล้วนะครับ เนี่ยแหละก็คือจะมีการอัปเดตเข้ามาในส่วนนี้นะครับ และทีนี้ก็จะมีประเด็นอีกก็คือเรื่องของอ่าบังเกอร์ A นะครับ จุดนี้นะฮะก็ยังคงสามารถตีได้ฟรีอยู่นะครับ แต่ผมไม่ตีให้ดูนะ เดี๋ยว จี เอ็ม มันแก้อีกนะครับ เอาล่ะ เรื่องต่อมานะฮะ คือเรื่องของการฟันเจ้าอ้วนฟรีนะครับ มีคนบอกว่าทำไม่ได้แล้วนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกทีกันละกันนะครับ อ่ะ ฟัน แล้วก็วิ่งนะครับ เห็นไหมครับ ยังได้อยู่นะครับ เออ ก็ใช้สูตรเดิม เลือดเหลือ ห้าสิบห้า ก็สลับแล้วก็เอาเลือดไปฟันนะครับ ยังคงทำได้เหมือนเดิม ไม่โดนสวนนะครับ พอดีอันนี้มีคนอ่าบอกว่าเจ้าตัวเขาโดนไง ผมก็เลยสาธิตเป็นคลิปเลยแล้วกันนะฮะ เอาล่ะ แล้วตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นประเด็นนะฮะ คือเขาบอกว่าห้องเนี้ยเก็บกล่องได้ฟรี ซึ่งมันก็ไอเอ็นไอกล่องเนี้ยมันเก็บได้ฟรีอยู่แล้ว ไม่มีประเด็นอะไรนะครับ เป็นมาตั้งนานแล้ว แต่ไอที่กล่องที่มันมีประเด็นกับเราจริงๆเนี่ย คือข้างบน อีกกล่องหนึ่งนะครับ ซึ่งกล่องนั้นเนี่ยอยู่ใกล้กับซอมบี้มากนะครับ มีคนบอกว่ามันเก็บฟรีได้ เนี่ยนะ กล่องนี้นะ กล่องนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์พร้อมกันครับ ถ้าเก็บฟรีไม่ได้ผมก็อ้วกเลยนะคะ เจ็บหนักแน่นอน เจ็บหนัก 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 มาดูกันครับ ทึมทึมทึม เราจะมุ่งเป้าไปที่การเก็บ กล่องนะครับ เห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ เห็นไหมครับ <laughs> เห็นไหมครับ มันเก็บไม่ได้นะครับผม คือที่ทำคลิปให้ดูเพราะว่าจะได้ชัดเจนไง ว่าเป็นประจักษ์นะครับ ทดสอบล่าสุดเนาะ หนึ่งจุดห้าจุดแปด นะครับ อ่า จุดเก้าด้วยนะครับ หนึ่งจุดห้าจุดเก้า นะครับ ของ Android เนาะ ก็ยังไม่สามารถที่จะเก็บฟรีได้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ เอาล่ะก็นะครับ เปิดกล่องนะฮะ วันนี้ได้แค่สองกล่องนะครับ ต้องรออีกสามวันเพื่อจะเปิดคูปองแดงเนาะ ยังคงเกลือ ยังคงเส้นคงวา <laughs> นะครับ ได้ปืนพกนี่เกลือเลยนะครับ ทันทีไม่ต้องสืบนะครับ แต่ก็โอเคแหละนะ เอาล่ะ กล่องเหลือง เอาอีกแล้วครับ กล่องกดไม่ติดอีกแล้วครับ อันนี้จะเรียกกล่องเหลืองหรือเขียวใหญ่ก็ได้นะ เพราะว่าไอ้คำว่าเหลืองนี่หมายความว่าเราใช้ คูปองสีเหลืองนะครับ เฮ้ย ได้แฮนด์มอเตอร์ไซค์ว่ะ เพิ่งรู้นะว่าได้จากกล่องนี้ด้วย แต่ก็โอเคนะครับ แล้วอย่างอื่นล่ะ อืม ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ก็คืออันนี้ก็คือเรายังดีที่ได้อาก้ามานะครับ แต่ว่าจะเน้นหนักไปทางปืนพกเนาะ ปืนพก <laughs> ปืนพกก็ยังคงได้อยู่นะครับ ก็นั่นแหละครับ ก็ตามที่เห็นนะครับว่าดวงก็ยังคงไม่ดีเหมือนเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ episode นี้ก็คงต้องไว้เพียงเท่านี้แล้วฮะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับ วันที่มีการอัปเดต หรือวันที่ผมเปิดกล่อง สีดำได้นั่นเองนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับผม